อ่ะสตาร์ทรถแล้วมันติดเลยนะอ่ะพี่ปิดประตู ได้เงียบๆ โอเค ตอนนี้กล้องมันจะติดเป็นกล้องหลังเห็นไหมครับ กล้องปรับขึ้นปรับลงได้ ถ้าเราต่อกับไฟถอย สมมุติว่าเราต่อต่อกับกล้องถอยแต่คันนี้ไม่ได้ต่อนะ ถ้าสมมุติเราต่อกับกล้องถอย เวลาเวลาเราต่อกล้องเวลาเราเปิดใส่เกียร์ถอยเนี่ย สมมุติว่าเราตั้งค่าไว้แบบนี้ เวลาเราใส่เกียร์ถอยภาพก็จะอยู่อย่างนี้เลย พอเราปลดเกียร์ปุ๊บมันก็จะกลับขึ้นมา กล้องตัวเนี้ยเราใช้แทนกระจกมองหลังได้เลย พี่ก็จะหมดปัญหาเวลาที่ มีคนเขาขับมาแล้วก็เปิดไฟแยงตาเราอ่ะเดี๋ยวผมจะถอยรถลงนะ เบรกมือ อ่ะเดี๋ยวผมจะถอยรถลง เห็นไหมเราดูกล้องแทนได้เลย หมดปัญหาเลยว่า จะแยงตาไหมอะไรไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ชินก็ลองหัดใช้ดูก่อน เนี่ยพี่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 ดูมันเป็นกล้องถอยเลย ปึ๊บ อ่าโอเคอันนี้ผมจอดตรงถนนปกตินะอ่ะอันนี้คือกล้องหลังนะครับ อ่ะเราดูเราดูกล้องเราดูมุมจากข้างหลังเห็นไหม เป็นไง เรามองกระจกมันก็จะแบบว่าไกลแต่ว่าอันเนี้ยกล้องเราอยู่ที่ท้ายรถเลย ทุกครั้งที่สตาร์ทรถขึ้นมามันจะขึ้นเป็นกล้องหลังถ้าพี่อยากดูกล้องหน้าปัดได้ไหม อ่ะ เนี่ยปัดอันนี้มาเป็นกล้องหน้าละ กล้องปรับมุมได้เท่านี้ จริงๆพี่สามารถอย่างนี้ก็ได้นะเอากระจกช่วยแต่ว่ารุ่นนี้ต้องเราต้องนี่นิดนึงเพราะว่าข้างบนมันติดสายพี่ต้องแบบว่าจับกระจกนิดนึงถ้าอยากจะให้มันสูงมันอะไรเงี้ยนะกล้องข้างนี้ปรับได้ ปรับยังปรับได้หน่อยปรับได้หน่อยๆแต่ว่าก็จะชิดเนี่ยเนี่ย ประมาณนี้ ตรงไม่ตรงก็อยู่ที่อันนี้ละ เพราะว่ากล้องกระจกพี่ไม่จำเป็นจะต้องปรับมุมหาหาหน้าละพี่ก็จะดูได้ละแต่ทุกครั้งที่สตาร์ท มันจะมาเป็นกล้องหลังให้ทุกครั้งอ่า กล้องหน้าบันทึก สองจุดเจ็ด เค ครับกล้องหลังบันทึก หนึ่งพันแปดสิบ พี อันนี้คือกล้องหลังกล้องหน้าอันนี้กล้องหลัง อันนี้คือกล้องหน้าอ่ะอยากให้เตี้ยหน่อยก็ อันนี้สุดแล้วกล้องมันปรับได้สุดแค่นี้ละไม่ลงละ ไม่งั้นเราจะต้องปรับกระจกตามเอาให้มันให้มันลง แต่ก็โอเคนะได้ประมาณนี้ วิธีตั้งค่านะครับ ตอนนี้นาฬิกาไม่ตรง เรากดแตะหนึ่งครั้งนะครับรถกล้องบันทึกไม่บันทึกเราดูนะมันจะมีจุดแดงๆอยู่ แตะหนึ่งครั้งครับแล้วกดที่เฟือง โอเค เราจะตั้งนาฬิกาก่อนเนาะ วันเวลา ไปสองนาทีเลยเอากดยืนยัน นะครับ มันจะตั้งให้จอดับก็ได้แต่ว่าส่วนมากเขาจะตั้งให้จอติดเลยเขาจะไม่ให้มันจอดับเพราะว่าเราต้องการดูเขาวิธีการ format card นะครับคือเครื่องเนี่ย เราควรจะ format card สักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือถ้าลืมจริงๆอ่ะขี้เหร่ขี้เหร่เลยก็คือเดือนหนึ่งอ่ะก็ควรจะ format มาแล้ววิธีการ format card กดที่คำว่ารูปนะครับ นะแล้วก็กดรูปอีกทีหนึ่ง โปรดรอ เรียบร้อยเท่านี้เป็นการ format card แล้วถามว่าทำไมต้อง format เพราะว่าบางทีรถมันวิ่งวิ่งอยู่เงี้ยถ้าเรากระแทกแรงๆมันจะเก็บไฟล์ใส่กุญแจไว้บางทีมันใส่กุญแจเยอะๆมันจะดูย้อนหลังได้น้อยลงนะครับ ที่เหลือ ความสว่างหน้าจอปกติ เดี๋ยวนะไม่มีอะไรละแค่นี้ไมโครโฟน อ่ามันจะมีปิดกับเปิดอันนี้บนคือความว่าเปิดนะครับเปิดไปก็ดีเพราะว่าเวลาเรา บันทึกวิดีโอมันจะได้มีเสียงด้วยเวลาเราจะใช้เราตัดเสียงได้แต่ถ้ามันไม่บันทึกไม่ไม่บันทึกเสียงตั้งแต่แรกเลยจะใช้เดี๋ยวมันจะไม่มีเสียงให้ใช้ ที่เหลือไม่มีอะไรครับแค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถ ดับเครื่องนะแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทใหม่นะอ่ะดับเครื่องนะครับ อ่ะเนี่ยผมดับเครื่องละ ไฟยังไม่ตัดเลยอ่ะ อ่ะเราฟอร์มเปิดประตูนะครับแล้วก็ปิดประตูอ๋อ push เกียร์เกียร์ไม่อยู่ที่ P อ่า ไฟยังไม่ตัดนะ เห็นไหมเอาผมล็อกรถนะ พอล็อกรถปุ๊บไฟตัดเลยกล้องตัดเลย นะ อ่ะปลด
ถ้าไม่ล็อกไม่ตัด
อ่าปลดล็อกรถครับ ปลดล็อกรถปุ๊บไฟยังไม่มานะเห็นไหมเราต้องสตาร์ทรถก่อน โอเคนะอ่ะผมสตาร์ทรถนะ
คะ วันนี้คุณสุวิทย์ โสมนัสค่ะ
อ่ะกล้องติดมาแล้ว โอเคครับเรียบร้อยนาฬิกาตรงละ ประมาณนี้ครับสำหรับกล้อง Ecar รุ่น E เก้าสิบสอง นะติดจริงๆแล้วส่วนมากจะโฆษณาติดบนรถตู้ทึบนะแต่คันนี้เป็น เอ็ม จี นะครับก็ติดกันปกตินะไม่ใช่ว่าติดได้แต่รถตู้ทึบนะรถอะไรก็ติดได้ นี่ตัดเปลี่ยนกล้องหน้า กล้องหลังมันจะอยู่หน้าไหนก็แล้วแต่มันบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังตลอด
อันนี้ดูได้สองสองจอได้เลย
ใช่ดูสองจอก็ได้ แต่ส่วนมากที่เขาสตาร์ทมาให้มันเป็นกล้องหลังเลยเพราะว่าเราใช้ตัวมันอะแทนกล้องหลังเลยมันก็เลยขึ้นมาเป็นกล้องหลังให้เราเลย โอเคประมาณนี้ครับกับกล้องตัวนี้นะสนใจ ทักเข้ามาถามได้นะครับช่างนัดร้านเรดนะศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า สอง สอง เก้า สี่ ห้านะครับ ไอ ดี ไลน์ นะ แอท นัท underscore racing นะครับมุมขวาล่างเลยดูที่มุมขวาล่างได้เลยครับเผื่อเข้าไม่ถูกนะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ